สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่าย พระเครื่องนะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 27 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลย วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดนะพี่ แล้วก็ได้หลวงปู่ศิลามาอีก1ชุด เดี๋ยวเรามาเริ่มพระบ้านกันก่อนเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มพระบ้านของเรากันก่อนเลยนะคะ สำหรับรายการที่1สำหรับรายการที่1นะ เอาเป็นองค์นี้นะคะ เอาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะส่องให้ดู ส่องให้ดูเนื้อกันเลยนะคะพี่ ส่องให้ดูเนื้อกันแบบนี้เลยนะคะ ดูความคมชัดของเนื้อนะ ดูความคมชัด ดูรอย ดูรอยความเก่าของเนื้อนะคะ ดูให้ชอบใจนะ พี่ๆลองดูนะ สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้จะมีตะกรุด2ชิ้นนะคะ องค์นี้จะมีตะกรุด2ชิ้นนะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม รายการที่1นะคะ รายการที่1นะ ขุนแผน ต่อไปรายการที่2ต่อไปรายการที่2อันนี้ก็เหมือนกันเลยได้มา2องค์เลยนะคะ ได้มา2องค์เลยเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ รายการที่2รายการที่2นะ รายการละ300บาทค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะ ส่งฟรีให้ทุกรายการค่ะพี่ อันนี้รายการที่2องค์ละ300บาท องค์ละ300บาทนะคะ รายการที่2นะ นี่นะ รายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3เป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนั่งอยู่บนพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานเดี๋ยวหนูมาส่องเนื้อให้ชมกันนะคะ ส่องเนื้อให้ชมกันนะคะ หลวงพ่อปานอยู่บนพญาครุฑ ดูความเก่านะคะ ดูความเก่านะ พี่เห็นรอยคราบความเก่าไหมคะ สวยเลยอะ เก่าสวยเลยองค์นี้บอกเลย เก่าสวยเลยนะคะ องค์นี้บอกเลย นี่มีรอยฝังตะกรุดนะคะ มีรอยฝังตะกรุดมาด้วยนะคะพี่ องค์นี้ยอมรับเลยว่าสวย ผิวเนื้อสวยมากเลยนะคะ รายการที่3 300บาท ต่อไปรายการที่4 รายการที่4เป็นหลวงปู่ทวด รูปหล่อ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ส่องให้ดูหน้า ส่องให้ดูหน้านะคะ หลวงปู่ทวด นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่นะคะ อันนี้รายการที่ 4 ต่อไปรายการที่ 5 ต่อไปรายการที่ 5 มีหลวงพ่อปานนั่งบนไก่แบบนี้ มีหลวงพ่อปานนั่งบนไก่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดู เดี๋ยวลองส่องให้ดูรายการละ 300 บาท รายการละ 300 บาทนะคะ ลองส่องให้ดูนะ พี่ๆลองดูนะคะ ลองดูลองชมนะคะ รายการละ 300 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลย อันนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ต่อไปรายการที่ 6 เอาเป็นองค์นี้ เอาเป็นองค์นี้นะคะสำหรับพี่ๆ รายการที่ 6 นะ เป็นงานหล่อนะคะ เป็นงานหล่อโลหะแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบนะคะ ดูความเก่า มาดูความเก่ากันนะคะ พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจ พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจนะ นี่นะ น้องค่อยๆส่องค่อยๆเลื่อนให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้รายการที่ 6 ต่อไปรายการที่ 7 ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นเต่ารุ่นสุขใจ เป็นเต่ารุ่นสุขใจเลี่ยมใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจนะ นี่นะส่องให้ดูหน้าพระกันนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะ พี่ดูนะคะ อันนี้รุ่นสุขใจนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ แบบนี้เลย องค์ละ 300 บาทให้พิเศษเลยนะคะ องค์นี้ พิเศษเลยพี่ 300 บาท ราคานี้ท่วมๆกันเลยนะคะ แม่ค้าเหงื่อท่วมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 7 ต่อไปรายการที่ 8 ต่อไปรายการที่ 8 ขอเป็นหลวงปู่ทวด ขอเป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูหน้าพระกัน มาส่องให้ดูหน้าพระกันนะคะ หลวงปู่ทวด แบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะ ดูหน้าหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังนะ เป็นรอยตอกมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรอยตอกมาแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวด รายการที่ 8 รายการที่ 8 นะคะ 300 บาททุกรายการเลยนะคะ 300 บาททุกรายการเลยนะคะ พระบ้านๆเรากันนะ พระบ้านๆกันเลยนะ 300 บาท อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพระร่วงอะ พระร่วงรางปืนนะ พระร่วงรางปืนนะคะ ไม่ทราบกุเลย เขาเรียมมาแล้วพร้อมใช้งานเลย องค์นี้ 300 บาท ลองดูนะ พี่ลองดูนี่ พี่ลองดูคราบ อันนี้น่าจะหลายสิบปีเลยนะพี่ คราบสภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้น่าจะหลายสิบปี ดูความคมชัดนะ ดูรอยคราบนะคะ องค์นี้รายการที่ 9นะคะ องค์นี้รายการที่ 9 ต่อไปรายการที่ 10 ต่อไปรายการที่ 10 เป็นพระกุคล้ายๆกัน อันนี้ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ลองดูนะ ลองดูนะคะ ลองส่องให้ดูเนื้อนะคะ แบบนี้เลย เนื้อแบบนี้เลยนะคะ รายการละ300 บาท พี่ๆมีมุมแบ่งปันน้องไปได้เลยนะ พี่ๆมีมุมแบ่งปันน้องไปได้เลยนะคะ พระน้องรับรองเลยว่าสวยทุกองค์ นี่รับรองเลยว่าสวยทุกองค์แน่ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่ 10ต่อไปดูพระสมเด็จบ้างไหมเอ๊ะเอาซุ้มกอก่อนมาเอาซุ้มดูซุ้มกอกันก่อนดีกว่า มาดูซุ้มกอกันก่อนดีกว่า รายการที่ 11รายการที่ 11นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ดูผิวพระซุ้มกอนะ ดูผิวพระซุ้มกอองค์นี้นะคะ บอกเลยว่าสวย บอกเลยว่าสวย นี่นะคะ โอ้โห ส่องให้ดู ส่องให้ดูยันผิวลึกๆใกล้ๆชัดๆเลย ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่ ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะ สุดยอดเลยความชัด อันนี้เป็นรายการที่ 11นะคะ เป็นพระซุ้มก่อนนะ ต่อไปรายการที่ 12 เดี๋ยวเรามาเริ่มพระสมเด็จไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มพระสมเด็จเลยไหม โอ้โห องค์นี้มีปิดหลังอีก องค์นี้มีปิดหลังอีก เดี๋ยวลองส่องด้านหน้าให้ดู เผื่อด้านหน้าถูกใจนะ เผื่อด้านหน้าถูกใจพี่ๆท่านไหนนะ พระสมเด็จ พระสมเด็จแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 12 องค์นี้ ต่อไปรายการที่ 13 ต่อไปรายการที่ 13 องค์นี้เนื้อสวยจริงๆพี่ เนื้อสวยจนต้องเอากรอบใส่ให้พี่ๆเลย เนื้อสวยจนต้องเอากรอบใส่ให้พี่ๆเลย รายการที่ 13 นะคะ องค์นี้ นี่นะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ น้องก็ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ พี่ๆลองดูลองชม พี่ๆลองดูลองชมกันนะคะ นี่นะ ส่องให้ดู ส่องให้ดูนะคะ แบบนี้เลย นี่ อันนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 ต่อไปรายการที่ 14 เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อกัน เดี๋ยวส่องให้ดูนะกันรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงสายตรงมาได้เลยค่ะ ถ้าชอบยังไงสายตรงมาได้เลย อันนี้รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ต่อไปรายการที่ 15 เป็นองค์นี้นะ ส่องให้ดูนะกันองค์ละ 300 บาทนะคะพี่ องค์ละ 300 บาทนะ พระสมเด็จนี่น้องอนุญาตให้จับคู่ได้ พระสมเด็จนี่อนุญาตให้จับคู่ได้นะคะ จับคู่ได้นะ จับคู่พระสมเด็จนะ เผื่อพี่ชอบ2องค์นะ ให้ราคาพิเศษ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษกันเลยนะคะ อันนี้รายการที่15ต่อไปรายการที่16ต่อไปรายการที่16ดูเนื้อให้ชอบใจถูกใจ ดูเนื้อให้ชอบใจถูกใจแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่16อ้าวด้านหลังมีพญาครุฑด้วย ด้านหลังมีพญาครุฑด้วยนะคะ รายการที่16นะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่17ต่อไปรายการที่17มา อันนี้จะเป็นเกศชโยนะคะ ได้มาเนื้อมันๆแบบนี้ อ้าวมียันด้วย องค์นี้มียันอยู่ด้านหลังนะ เป็นน่าจะเป็นเกศชโยใช่ไหมพี่ องค์นี้ ถ้าน้องเรียกชื่อพระผิดยังไงพี่ลองดูพระก่อนก็ได้นะคะ น้องก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เห็นรูปร่างรูปทรงท่านคล้ายๆกันเนาะ นี่นะ ด้านหลังมียันแบบนี้ อันนี้ไม่ทราบนะ หนูไม่ทราบว่าอันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่ด้านหน้าเหมือนเป็นเกศชโยเลยนะ เดี๋ยวพี่ลองดูกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18ต่อไปรายการที่18เป็นองค์นี้เลย รายการที่18เป็นองค์นี้เลยนะคะ แบบนี้มาส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูเนื้อกัน นี่นะคะ รายการที่18นะ รายการที่18นะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันเลย ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่18นะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่18นะ รายการที่18นะคะ18ค่ะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่19นะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่19เนื้อสวยๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ องค์นี้เนื้อสวยๆเลยนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะ น้องเห็นพระเนื้อสวยนะเลยลองเอามาใส่กรอบดูนะพี่ ให้ฟรีพร้อมกรอบไปเลยนะคะ องค์ละ300บาท องค์ละ300บาทนะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ส่องให้ดูด้านหลังนะคะ รายการที่20นะ รายการที่20ส่องให้ดูด้านหลังแล้วนะคะ ต่อไปรายการที่21องค์ละ300บาทนะคะสำหรับฐานนี้นะ รายการที่21เป็นหลวงพ่อทบ รายการที่21เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูกัน นี่นะ เป็นหลวงพ่อทบเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลย งานนี่คือหลวงพ่อนี่คือเก่านะพี่ งานเก่างานกุแต่เห็นชื่อหลวงพ่อชัดอยู่นะคะ น้องเลยทราบนะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแต่มีรอยปิดทองสวยๆเลยนะคะพี่ มีรอยปิดทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่21ต่อไปรายการที่22ต่อไปรายการที่22เป็นองค์นี้นะคะ จังหวัดลำปางนะ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ รายการละ300บาท รายการละ300บาท ลองส่องให้พี่ๆดูกัน มาลองส่องให้พี่ๆดูกันนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยหลวงพ่อเกษมนะคะอยู่จังหวัดลำปางนะคะองค์นี้อยู่จังหวัดลำปางนะคะลองดูให้ถูกใจนะคะ ลองดูให้ถูกใจชอบใจองค์นี้น้องว่าสวยเลยนะคะเลี่ยมมาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมมาแบบว่าเหมือนแบบกรอบเขาแบบเก่าอะไรอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเขาเลี่ยมมา แต่ไม่มีกระจกนะ ไม่มีกระจกนะคะองค์นี้เลยเห็นอักขระยันต์ชัดเจนนะคะก็เป็นตามการใช้งานของเขานะอันนี้เป็นรายการที่22ต่อไปรายการที่23องค์นี้เป็นพระใหม่แน่เลยพี่เนี่ย หน้าคมชัดมากเลยเป็นปี65เป็นปี65หลวงพ่อสุริยัน หลวงพ่อสุริยันเนื้อผิวรุ้งแบบนี้เลยนะคะพลิกดวง หลวงพ่อสุริยันนะคะโทรมาก่อนได้ก่อนนะพี่ นี่โทรมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะอันนี้รุ่นพลิกดวงนะหลวงพ่อสุริยันนะคะวัดวังน้ำเย็น นี่อันนี้300บาท องค์นี้300บาทนะคะ รายการที่23อันนี้พระบ้านเราก็มี23รายการเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หลวงปู่ศิลา เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หลวงปู่ศิลาน้องได้มา1ถาด น้องได้มา1ถาดหลวงปู่ศิลานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ถ้าพี่ๆจะปิดนะหนูจะนับใหม่1ใหม่ของหลวงปู่ศิลานะคะ หนูจะนับ1ใหม่นะพี่ ถ้าพี่ปิดให้บอกเป็นหลวงปู่ศิลาหรือว่าพระบ้านนะคะ ถ้าพี่ๆจะปิดให้บอกเป็นหลวงปู่ศิลาหรือว่าพระบ้านนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1เป็นล็อกเก็ต รายการที่1เป็นล็อกเก็ต องค์ละ300บาท นี่นะ ล็อกเก็ตแบบนี้นะ ส่องให้ดูหน้าหลวงพ่อนะคะ องค์ที่1 300บาท นี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะล็อกเก็ตนะ300บาทนะคะองค์ที่1ต่อไปองค์ที่2ต่อไปเป็นล็อกเก็ตภาพที่2ต้องบอกแบบนี้อันนี้รุ่นรวยอันนี้มีชื่อรุ่นมาด้วยนะคะอุดมทรัพย์รวยทันใจหลวงปู่ศิลานะมีรอยจานด้านหลังมาแบบนี้นะคะเป็นคราบสนิมเขียวแบบนี้เลยเดี๋ยวมาส่องให้ดู ขอขยับนิดนึงเดี๋ยวมาส่องให้ดูหน้า นี่นะคะล็อกเก็ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่สิริยันสุไม่ใช่ขอโทษขออภัยหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่มหาศิลานะคะ นี่นะเป็นล็อกเก็ตแบบนี้นะ300บาท รายการนี้ขอ300บาทนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่2นะ ต่อไปรายการที่3เป็นพระ รอบนี้ได้มาชุดนี้ได้มานี่แบบ ตกใจเลยนะพี่ ตกใจเลยนะ แต่ราคาไม่แรงมากนะ ที่น้องได้มาพอแบ่งปันให้กับพี่ๆได้เลย อันนี้เป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3มาส่องให้ดูเนื้อ มาส่องให้ดูเนื้อดูหน้ากันนะคะ รายการที่3นี่นะ พี่ๆลองดู พี่ๆลองดูนะคะ อันนี้เป็นรายการที่3ของน้องนะ รายการที่3นะคะ ดวงเศรษฐี รายการที่3ดวงเศรษฐีนะคะ องค์ละ300บาท องค์นี้300บาทนะคะ องค์นี้นะ300บาท รายการที่3ต่อไปรายการที่4เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงผิวแบบนี้เลย ใช่ไหม เขาเรียกว่าเนื้อทองแดงไหม เนื้อมันปูหรืออะไรเนี่ยแหละ เป็นผิวรุ้งๆม่วงๆแบบเนี้ย เป็นผิวรุ้งๆม่วงๆเขียวๆแบบเนี้ยลองดูมาส่องให้ดูดีกว่าเนี่ยเป็นผิวม่วงๆแบบนี้เลย ขอองค์ละ300บาทนะคะ ขอองค์ละ300บาทนะ หลวงปู่ศิลาไม่มีจับคู่นะพี่ ต้องบอกไว้ก่อนนะ คืออันนี้ทุนมาสูงเลยนะคะน้องปิดมานี่คือสูงเลยเพื่อพี่ๆ มาแบ่งปันเพื่อพี่ๆนะ รายการนี้300บาทนะคะ รายการนี้ แบ่งปันไปเลยที่300บาท รายการที่4นะคะ โทรมาก่อนได้ก่อนนะพี่ ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนเลยนะคะ รายการที่4 ต่อไปรายการที่5 ต่อไปรายการที่5 อันนี้เป็นปิดตาปลดหนี้นะคะ องค์นี้เป็นปิดตาปลดหนี้นะ มีรอยปิดทองมาด้วย องค์นี้มีรอยปิดทองมาด้วยนะคะ ส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะ รุ่นปลดหนี้นะคะ เป็นรุ่นปลดหนี้นะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6รายการละ300อยู่นะคะพี่ รายการละ300อยู่นะคะอันนี้เป็นรายการที่6อันนี้มีรอยจานมานะคะ รายการที่6รุ่นปลดหนี้ใช่ไหม รายการที่6รุ่นปลดหนี้นะ มีรอยจานมาด้วยนะคะ รายการที่6นะ300บาทค่ะ องค์ละ300บาทค่ะ ต่อไปรายการที่7ต่อไปรายการที่7นะคะ แกะยังไงนี่ สาริกาลิ้นทอง หลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่มหาศิลาสาริกาลิ้นทองนะคะ โอ้โห แจ่ม ส่องให้ดู ส่องให้ดูหน้าหลวงปู่กันนะคะ ส่องให้ดูหน้าหลวงปู่กันนะ สวยๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ สวยๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ดูหน้า ดูจมูก ดูความคมของจมูกนี่ พี่ดูความคมของจมูกโด่งๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 2 4 6 7 อันนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นสาริกา ด้านหลังเป็นสาริกานะคะ ต่อไปรายการที่ 8 ต่อไปรายการที่ 8 เขาชื่อพญาลี พญาพา พญาพาลี โอ้ย กว่าจะอ่านถูก เอ๊ะ แม่ค้านี่ ส่องให้ดูหน้ากัน ส่องให้ดูหน้าให้ดูความคมชัดของหลวงปู่นะคะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 8 นะคะ องค์นี้รายการที่ 8 ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ พญาพาลี โอเค รุ่นพญาพาลีนะคะ อันนี้รายการที่ 8 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นเลี่ยม เป็นเลี่ยมมาแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยจานมาด้วยนะ ด้านหลังก็มีรอยจานมาด้วยนะ ขอที่ 300 บาทแล้วกันอะ แบ่งปันให้นะ 300 บาทแล้วกันค่ะ องค์ที่ 9 นะคะ องค์ที่ 9 นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะพี่ แบบนี้เลย องค์ที่ 9 นะคะ องค์นี้ ขอรูปเพิ่มเติมน้องได้นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 9 นะ ต่อไปองค์ที่ 10 องค์ที่ 10 เป็นเหนือดวง เหนือดวงองค์นี้เลี่ยมมาแล้ว เหนือดวงองค์นี้เลี่ยมมาแล้วนะคะ แบบนี้เลย เนื้อแบบนี้นะ พี่ลองดู พี่ๆลองดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ อักขระยันต์ชัดเจนทุกตัวนะคะ อักขระยันต์ชัดเจนทุกตัวนะ พี่ลองดู อันนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 11 ต่อไปรายการที่ 11 องค์นี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ องค์นี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ รายการที่ 11 ขอองค์ละ 300 บาท ขอองค์ละ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการที่ 2 4 6 8 10 11องค์นี้รายการที่11นะ เขามีชื่ออยู่แป๊บหนึ่งนะน้องดูอีกรอบ นารายจักรรุ่นนารายจักรนะคะ องค์ที่11ต่อไปองค์ที่12เป็นนั่งเมฆ เป็นนั่งเมฆแต่มีจานมานะ แต่มีรอยจานมานะองค์นี้ขอ350องค์นี้น้องขอ350นะคะ350 บาท รายการที่12นะ350ดูอักขระยันนะพี่ดูรอยจานนะ ดูรอยจานดูอักขระยันนะคะสวยๆคมๆเลย สวยๆคมๆนะคะหลวงปู่มหาศิลา รายการที่12นี่นะ ต่อไปรายการที่13เป็นท่านยืนนะคะพี่เป็นท่านยืน เป็นรุ่นท่านยืนแบบนี้ แต่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นตะกรุดทองที่จีวรด้วย นี่ เป็นตะกรุดทองที่จีวรด้วยมาส่องให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่นะ นี่นะคะองค์นี้ รายการที่13นะคะรายการที่13นะ องค์นี้350 บาท องค์นี้ขอที่350 บาทนะคะองค์นี้นะ350ค่ะต่อไปเป็นงานลงยากันบ้าง รอบนี้มีงานลงยามาให้ด้วยนี่นะคะ รอบนี้น้องได้งานลงยามาให้ด้วยนะ องค์ละ400 บาท องค์ละ400 บาทพอ งานลงยานะ องค์ละ400 บาทพอค่ะ นี่เลยด้านหลังเอ้ยอันนี้ด้านหน้าสิโอ้ยน้องนี่อันนี้เป็นด้านหน้านะขออภัยด้วยค่ะพี่ อันนี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์โอ้ย แม่ค้านี่ แม่ค้านี่ อันนี้เป็นองค์ที่14นะคะองค์ที่14นะพี่ๆดูน้อง ขำกันอยู่หรือเปล่านะต่อไปรายการที่25เป็นรุ่นพันพันล้านลงยามาแบบนี้นะ เนื้อสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะรุ่นพันพันล้านนะลงยาสีแดงแบบนี้เลย ลงยาสีแดงดูหน้าท่านนะคะองค์นี้400 บาท องค์นี้400 บาทนะคะห่วงเป็นแบบนี้นะดูนะ ดูหน้าดูความสวยของงานลงยานะเนียนๆเลยนะพี่นะ เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีตอกมาด้วย องค์นี้รายการที่ 15ไหมคะนี่ รายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16เป็นดวงดีลงยา เป็นรุ่นดวงดีลงยานะ เป็นลงยาเขียวนะคะ องค์นี้ดวงดี ดวงดีลงยาเขียวส่องให้ดูกัน ส่องให้ดูหน้ากัน องค์นี้นะคะ รุ่นดวงดีลงยาเขียวนะ ลงยาเขียวขอ400บาท400บาทเหมือนกันนะคะ งานลงยานะ งานลงยาอยู่ที่400บาทนะคะ ลงยาเขียว แล้วก็มีลงยาน้ำเงิน400บาทเหมือนกัน ดูหน้า ดูหน้านะคะ ดูหน้าท่าน ดูหน้าท่านนะ ดูความสวยนะ ดูความสวยนะคะ รุ่นดวงดีนะ400บาท400บาทนะคะ ต่อไปเป็นงานหน้ากากนะ เป็นงานหน้ากากรุ่นพันพันล้านนะคะ องค์นี้อยู่ที่500บาท งานหน้ากากองค์นี้อยู่ที่500นะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะ เหรียญละ500บาทนะคะ รายการที่ 12 14 16 17 18 องค์นี้รายการที่18นะคะ องค์นี้รายการที่18 แล้วก็รายการที่19 รายการที่19 ทั้งหน้ากากทั้งลงยาองค์นี้800บาท องค์นี้อยู่ที่800บาทนะคะ องค์นี้800บาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลารายการที่19นะ รายการที่19 800บาทนะคะ รายการที่19 800บาทนะ ต่อไปรายการที่20เดี๋ยวเรามาต่อกันที่รายการที่20นะ เป็นเนื้อสีขาวลงยาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อพระสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็ลงยาสีแดง หน้ากากเป็นสีทองนะคะ เป็นหน้ากากสีทองแบบนี้นะ องค์นี้ขอที่ องค์นี้หลวงพ่อยืนนะ น้องขอที่องค์ละ700บาท องค์ละ700บาทนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ องค์ละ700บาท แล้วก็มีเป็นเหรียญสีเขาเรียกว่าไงนะ เหรียญสีทองแต่เป็นหน้ากากสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญสีทองแบบนี้นะ หน้ากากสีเงิน มีมา2เหรียญ ลงยาเขียว แล้วก็ลงยาแดงนะ น้องส่องให้ดูนะคะ น้องส่องให้ดูนะ เป็นหลวงพ่อยืนแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ700บาทพอเลยค่ะพี่ ขอองค์ละ700บาทพอเลยค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ อันนี้รายการที่20 22นะ องค์นี้รายการที่22นะคะ โรงยาแดงนะ โรงยาแดงรายการที่22นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องมาได้เลยนะ ต่อไปเป็นล็อกเก็ต เป็นล็อกเก็ตชิ้นนี้อยู่ที่ 1,000 บาทนะ ชิ้นนี้อยู่ที่ 1,000 บาท ด้านหลังจะมีจีวร มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นผมอะแล้วก็มีแบบเนี่ย เดี๋ยวน้องส่องให้ดูใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวน้องส่องให้ดูใกล้ๆดีกว่า ชิ้นนี้ 1,000 นะคะ ชิ้นนี้ราคา 1,000 บาทนะ ชิ้นนี้ราคา 1,000 บาทนะคะล็อกเก็ตหลวงปู่นะ มีนี่ มีเส้นผมมีแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจองค์นี้ 1,000 บาทนะคะ อันนี้ 1,000 นะ แล้วก็อันนี้ 1,200 องค์นี้ 1,200 นะคะ องค์นี้ 1,200 นะคะ อันนี้จะเป็นฉากทองนะ องค์นี้จะเป็นฉากสีทองนะคะ มีฉากสีทองกับฉากสีขาวนะคะ อันนี้รายการสุดท้ายแล้วค่ะ รายการที่ 23 นะ รายการที่ 23 นะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ 1,200 อันนี้ 1,000 นะ องค์นี้ 1,000 องค์นี้ 1,200 นะ เป็นล็อกเก็ต รายการที่ 22 23 นะคะ อันนี้ก็จบแค่นี้นะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ยังไงก็จะหาพระสวยๆ พระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ